สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Marketing Digest นะการตลาดย่อยง่ายกับ Lean Social หนูเปรี้ยวเรื่องงานขายค่ะ
ตลาดออนไลน์บอกได้เลยเราคือตัวจริง มาเติบและโตพร้อมกันกับเรา We go together.
สำหรับหัวข้อวันนี้นะคะเราจะมาคุย สี่ อี ค่ะ สี่ อี นะคะที่จะมาช่วยเสริมการตลาด สี่ พี ให้กับธุรกิจคุณนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามา in deep กันนะคะว่า สี่ อี เนี่ยคืออะไรหรอแล้วสามารถเข้ามาช่วยในการทำการตลาดของธุรกิจคุณได้อย่างไรบ้างนะคะอ่ะมาฟังกันค่ะ กลยุทธ์การตลาดยุคใหม่นะคะที่เสริมให้ สี่ พี นั้นดียิ่งขึ้นนะคะ E ตัวแรกค่ะคือ experience ค่ะ experience คืออะไรคะ คือวันนี้คุณทำแบรนด์เนี่ยไม่ใช่แค่ branding และคุณต้องทำแบรนด์ให้ลูกค้าเนี่ยมีประสบการณ์กับสินค้าหรือบริการของคุณ ถ้าคุณจำนะการตลาดเดิมได้ที่เป็น สี่ พี อะนะคะ P ตัวแรกคือ product จากที่เมื่อก่อนเนี่ยคุณทำแค่ product ให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้านะคะวันนี้คุณจะต้องทำ product ตัวนี้ให้มันเกิด experience ด้วยนะคะจะต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รับประสบการณ์นะคะจากสินค้าและบริการของคุณนะคะนี่คือ E ตัวแรกนะคะส่วน E ตัวที่สองค่ะก็คือ exchange ค่ะ นอกจากคุณจะตั้งราคานะคะให้เหมาะสมในการทำการตลาดและให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยคุณจะต้องเพิ่ม add value ให้กับลูกค้าค่ะ คุณจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้ารู้สึกว่าสินค้าหรือบริการของคุณเนี่ยมีคุณค่ามากกว่าราคาที่เขาจ่าย คือเกินความคาดหวังเขานั่นเองนะคะ แบบนี้จะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกประทับใจกับแบรนด์ของคุณนะคะ E ตัวที่สามค่ะคือ everywhere ค่ะ ถ้าเราทำการตลาดแบบ สี่ พี P ตัวที่สามของเราก็คือ place คุณจะต้องรู้ว่าคุณจะเอาสินค้าหรือบริการเนี่ยไปจัดจำหน่ายที่ไหน ส่วน E everywhere หมายความว่านอกจากคุณจะต้องรู้แล้วนะว่าสินค้าของคุณเนี่ยควรจะไปวางที่ไหน คุณจะต้องหาช่องทางที่มัน everywhere ด้วย คือคุณจะต้องหาช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยให้ลูกค้านะคะสามารถเข้าถึงบริการของคุณสินค้าของคุณได้อย่างง่ายแบบ easy way อะถ้าสมมติว่าเขาหาสินค้าของคุณได้ง่ายขึ้นนะคะ ยอดขายคุณก็จะเติบโตอย่างง่ายขึ้นค่ะคุณ และนี่ค่ะคือการผสมผสานระหว่าง place กับ everywhere ค่ะ และ E ตัวที่สี่ ค่ะ evangelism นะคะก็คือการตลาดที่คุณนะใส่ใจลูกค้าค่ะ ให้ลูกค้าเนี่ยเป็นสาวกของแบรนด์ เพราะเมื่อลูกค้าประทับใจคุณค่ะ ก็จะทำให้เกิดการบอกต่อนะคะอย่างดีที่สุดเลยล่ะค่ะ ซึ่งถ้าคุณนะคะเปรียบเทียบกับการทำการตลาดแบบ สี่ พี เนี่ย P ตัวสุดท้ายคือโปรโมชั่นใช่ไหมโปรโมชั่นคือการสนับสนุนการส่งเสริมการขายนะคะ ซึ่งยุคนี้อาจจะไม่พอและคุณจะเห็นแคมเปญของแบรนด์ดังหลาย ๆ แบรนด์พยายามทำให้ลูกค้าเนี่ยเป็นสาวกเมื่อใดก็ตามที่ลูกค้าเป็นสาวกนะคะ ลูกค้าจะ welcome จะยินดีเลยที่จะบอกต่อสินค้าหรือบริการคุณให้กับผู้บริโภคคนอื่น ๆ ค่ะ และนี่นะคะก็คือการผสมผสานกันค่ะระหว่าง สี่ พี นะคะกับ สี่ อี นะคะ ธุรกิจไหนคะที่วันนี้คุณคิดว่า เฮ้ย ฉันก็ทำ สี่ พี ผสม สี่ อี อยู่นะคะ คอมเมนต์มาโปรโมทธุรกิจคุณตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วไว้พบกันอ่าอ่าอย่าลืมค่ะ กด subscribe ตรงนี้นะคะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ จากช่องของลิศค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
มาทำให้แบรนด์คุณดังไม่หยุด สร้างยอดขายจนชุดไม่อยู่ จะแบรนด์อะไรให้เราช่วยทำให้ดังและปังว่า ตลาดออนไลน์บอกได้เลยเราคือตัวจริง มาเติบและโตพร้อมกันกับเรา We grow together.